อันนี้น่าจะเป็นจุดที่สักการะนะครับ จุดที่สักการะ เอ่อบูชาเจ้าแม่หม่าโจ้วนะครับ นี่ สักการะบูชาเจ้าแม่หม่าโจ้วครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ ถนนคลองสานนะครับ อยู่ที่คลองสานนะครับเราออกมาจากวัดทองธรรมชาติครับ นี่ครับเราออกมาจากวัดทองธรรมชาติเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะครับนี่เรามาเจอ ล้ง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้านะครับเนี่ย ล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เดี๋ยวเราจะลองเดินดูครับมาเดินเล่นกันดูหน่อยครับ มาเก็บบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs> โทษทีครับ นี่ครับลง ลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ นี่ครับชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ ด้านใน เราไม่เคยมาครับ นี่ครับ มีโอกาสได้มาเห็น ก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ไปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ลงก็ <coughs> เป็นเหมือนโกดังนะครับ โกดังของข้าบดีจีน นี่ มีศาลเจ้า นี่ครับเดี๋ยวดูรายละเอียด <coughs> อืม นี่ครับมีศาลเจ้า เจ้าแม่หม่าโจ้วนะครับ ศาลเจ้า มีฝั่งมีบ้านของตระกูลหวังหลี นี่ครับทางเข้า สวยงามมากครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า เข้าไปได้ไหม นี่ครับถนนหวังหลี โอ้ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูครับว่าข้างใน เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ ถนนหวังหลี นี่ครับเราก็เก็บบรรยากาศไปก่อนนะครับนี่ครับ ภายในนะครับ ภายในล้งนะครับล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ บรรยากาศสวยงามมาก อืม เราต้อง ชมข้อมูลถามสอบถามเขาก่อนนะเราไม่แน่ใจนะครับ นะนี่ครับบรรยากาศภายในล้ง บรรยากาศภายในล้ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นี่ครับเดิมก็ เคยเป็น โกดังสินค้าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย บรรยากาศสวยงามมาก นี่ครับล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเดิมเรียกว่า หวยจุ้งล้งแปลตรงกันว่าท่าเรือกลไฟสร้างขึ้นโดยพระยา พิสารสุภผลต้นตระกูลพิสารบุตร ในปีคศหนึ่งแปดห้าศูนย์ซึ่งเป็นช่วงยุคทอง ของการค้าขายระหว่างเมืองสยาม และนานาประเทศนะครับ อาคารสถาปัตยกรรมจีนนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการรองรับเป็นท่าเรือเท่านั้นแต่เป็นเรือนสองแถวสองชั้นเพื่อประกอบการค้า เป็นสำนักงานและโกดังเก็บสินค้า ในการนำเข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราเดินมาทางด้านหลังนะครับนี่ครับ เราเดินมาดู เก็บภาพเก็บบรรยากาศนิดนึงก่อน เราไม่แน่ใจ ว่าเป็นไงบ้าง ให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับล้งครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สวยงามมากครับ ครับตอนนี้เราก็ เออ สอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว นี่เราก็ขออนุญาต เดินถ่าย นี่ครับ โหสวยงามมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็เป็นเป็นเรือนจีนไม้สองข้างนะครับ นี่ นี่ครับเราก็ อืมเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะ นี่ครับ ก็เดินดู เดินดูชมบรรยากาศไปนะ เนี่ย สวยงามครับ สวยงามมากเลย อืม ก็แดดอาจจะร้อนนิดนึงครับ แดดอาจจะร้อนนิดนึง อันนี้ ชมบรรยากาศ สวยงามมากครับ เป็นบรรยากาศที่ ดูแล้วแบบว่า แปลกตาอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับล้ง ล้งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งครับ นี่ครับบรรยากาศ อยู่ที่คลองสานนะครับ โอ้ นี่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่สักการะนะครับจุดที่สักการะ เอ่อบูชาเจ้าแม่หม่าโจ้วนะครับ นี่ สักการะบูชาเจ้าแม่หม่าโจ้วครับ ไม่รู้แอดมินได้เอ่ย ชื่อถูกไหม ครับ เจ้าแม่หม่าโจ้ว นี่ ก็ เก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ นะ อืม
แต่เราไม่ได้เสิร์ฟที่นี่แต่น้องๆเสิร์ฟที่นี่ อยู่ข้างหลังบ้าน
นี่ครับเราขึ้นมาด้านบน เราขึ้นมาด้านบนนะครับเราจะจะดูบรรยากาศ เก็บภาพด้านบนนะครับ บรรยากาศด้านบนครับดูสวยมากครับ นี่ครับเราก็เข้ามาเก็บบรรยากาศ ด้านบนครับนี่ครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์ เจ้าแม่หม่าโจ้วครับ ไปครับ โอ้นี่ก็เป็นห้องนี่ครับ ลักษณะเป็นห้องนะครับ นี่ครับ แต่เราคงไม่เข้าไปนะ นะครับโอ้ นี่ครับอันนี้บรรยากาศด้านบนครับเนี่ย
เขาไม่ได้ไม่อยากจะไปไหว้
ครับ เดี๋ยวเราจะ ทำบุญ ศาลเจ้าแม่หม่าโจ้วครับเป็นธนุบำรุงนิดนึงครับตามกำลังศรัทธาครับ ครับ แล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วครับ เราคงไม่ถ่ายอะไรเยอะมากนะครับ เพราะบางอย่างเราก็ รู้สึกเกรงใจ <laughs> นะครับ นี่ดูดิครับ เก่าแก่มากครับ อืม นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาก็ไม่ได้ให้เราเข้าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างครับ นี่ครับเราเดินลงมาข้างล่างนี่ครับเราเดินลงมาข้างล่างครับเดี๋ยวเราจะลองดูโซนนี้ตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนี้ได้เป็นขายของ นะครับ นี่ครับล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ เราจะดูตรงนี้ ออกมาโอ้โหนี่กำแพง โอ้นี่ครับ กำแพงตรงนี้อ๋อนั่นเป็นที่จอดรถครับ นี่ครับด้านนี้เป็นที่จอดรถ นะ อืม นี่นี่เราเดิน นี่ครับเมื่อกี้นี่เราเดินดูตรงนั้นนิดหนึ่งละ นี่ ไปครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันต่อ นี่ครับอันนี้ก็เป็นส่วนนี้ก็น่าจะเป็นแบบที่ ร้านขายของที่ระลึกนะครับนี่ มีของขายที่ระลึก อืมนี่ครับ อืม น่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปนะครับ ดูข้างนอก นี่ครับ อืม นี่ครับสาธุสาธุ
แล้วแล้ว แล้วแล้ว ถ้าเขาจะเอานะไอ้ไอ้กระถางธูปอะหลวงพ่อก็นั่งทิ้ง
ใช่ดูแบบดูเรียบดูนิ่งอ่ะแต่มันไม่เหมาะกับดวงนี้ดวงนี้คือดวงยาที่ต้องอยู่กับความวุ่นวายและปัญหาถึงจะเจริญ ใช่ครับถูกต้อง เราเราเจอคนที่เขามีปัญหาแปลว่าเขาอะรับเคราะห์แทนเราคือรับพิษแทนเรา แต่ถ้าเราไม่ได้เจอคนเราจะทางไหนดีอ่าต้องแบบมีกุนซือมีคนช่วยแนะนำอะไรเงี้ยครับ
คือ ต้องมีคนคอยชี้แนะ
อ่าเรียกว่าทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายบู๊ทั้งคนที่เป็นนักวางแผนแล้วก็คนที่เป็นฝ่ายบู๊ลงสนามอะไรเงี้ยครับต้องมีทีมเนี้ยภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินออกไปโซนอื่นกันบ้างนะครับ นี่เราก็จะเดินออกไป บริเวณท่าน้ำบ้างครับ นี่ครับ ชมภาพชมบรรยากาศนะครับ สวยๆนี่ครับบรรยากาศของล้ง ล้งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าครับ นี่ให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาครับ นี่ครับ นี่ นี่เราก็เดินไป เดินไปตรงท่าน้ำเนี่ย นี่เดินไปนี่ครับดูสวยงามมากครับบรรยากาศ นี่เมื่อกี้ประตูนี้เราก็เดินมาแล้วเนาะ นี่ นี่ก็เดินเชิญเดินเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปนะครับ ภาพสวยๆ นู่นด้านหน้านู้นก็เป็นท่าน้ำครับ มุมนี้เมื่อก่อนก็คงจะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารต่างๆครับเนี่ย เดี๋ยวจะลองเดินชมไปท่าน้ำกันครับ ก็ยุคก่อนโควิด รุ่งเรืองมากครับ รุ่งเรืองมาก แต่พอมี สถานการณ์โควิด ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันครับ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ครับก็ทำให้ซบเซา นี่ครับดูฮะ นี่เป็นห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำ โอ้นี่นี่นี่เป็น เป็นฟู้ดทรัค เป็นฟู้ดทรัคขายอาหาร นี่ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูท่าน้ำกันครับนี่เป็นรถฟู้ดทรัคครับ รถฟู้ดทรัคมีไอติมขาย อ๋อมี น้ำพริกเผาหมูหยอง นี่ครับเป็นรถฟู้ดทรัค มีฟู้ดทรัคกาแฟด้วยครับ นี่ครับ นี่ นี่เราก็มา โซนท่าน้ำครับ โอ้นี่ท่าเรือวังหลีครับนี่ครับ โอ้ นี่ ชมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศท่าน้ำ โอ้ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศท่าน้ำ นี่ครับบรรยากาศท่าน้ำ นี่ อยู่ริมน้ำสวยงามมาก โอ้นี่ โอ้บรรยากาศเงียบ พอไม่มีเรือนี่เงียบมากครับ นี่ครับอยู่ตรงท่าน้ำของล้งครับ ท่าเรือหวังหลี นี่มี เรือไฟฟ้าครับ มีเรือไฟฟ้ามา อันนี้เรือนักท่องเที่ยวครับนี่ครับ เออ ครับเดี๋ยวเราจะ เดินย้อนไปชมตรงนู้นนิดนึง ชมบรรยากาศ ริมน้ำนี่ครับ บรรยากาศริมน้ำ <laughs> หามุมร่มๆก่อน หามุมร่มๆเดิน โอ้นู่นครับ ตรงข้ามนู่นน่าจะเป็น ท่าเรือพานุรังสีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไป นี่ครับ ตรงนี้คือท่าเรือ ท่าเรือหวังหลี โอ้ นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ครับท่าเรือหวังหลี ศาลเจ้าแม่หม่าโจ้วคลองสานครับ นี่ครับอันนี้เป็นท่าเรือแต่ปิดนะครับไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ นี่เป็นท่าเรือหวังหลี ศาลเจ้าหม่าโจ้วครับเจ้าแม่หม่าโจ้วคลองสาน สวัสดีครับ โอ้ โหนี่ครับดู บรรยากาศ ริมน้ำ โอ้สวยมากครับ นี่เราก็มาเก็บ ภาพเก็บบรรยากาศบรรยากาศริมน้ำเนี่ยครับ นี่ มีเรือวิ่ง นะ นะ โอ้อันนู้น ตรงข้ามนู้นนะถ้าเกิด แอดมินจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น ท่าเรือภาณุรังสี ครับ นี่จะมีเรือวิ่งโอ้ สวยงามมาก นี่ครับบรรยากาศอยู่ริมน้ำนี่ครับ อืม ตรงนี้ก็มี เป็นแบบ เจดีย์ ของจีนนะครับแล้วตรงนู้นก็เป็นบ้านเจ้าพระยา โอ้ นี่ครับมีเรือวิ่งไปมาเรือนักท่องเที่ยวนะ อ่ะ โอ้ เรือนักท่องเที่ยวก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับท่าเรือวังหลี ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้น่าจะปิด ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ครับท่าเรือวังหลี นะครับก็คลิปนี้ คลิป ที่มาเดินลง เราขอปิดคลิป ล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไว้ตรงท่าเรือวังหลีนี่ก็แล้วกันนะครับ นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ คลิปที่มาเดินล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ที่คลองสานนี่ก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะครับ นะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับ